บางครั้งเรานั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่า เคยมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเรา แต่เราจำรายละเอียดไม่ได้เลย มันไม่ใช่ความขี้ลืมธรรมดา ไม่ใช่ความหลงลืมตามวัย แต่เป็นอะไรที่ลึกกว่านั้น นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า การลืมเพื่อป้องกันตัวเอง เป็นนกลไกของสมองที่คอยคัดกรองเรื่องราวต่างๆ และเลือกลบบางสิ่ง เพื่อไม่ให้เราทนไม่ไหว สมองของเราไม่ใช่แค่กล่องเก็บข้อมูล มันเป็นผู้คัดเลือก มันเลือกจะเก็บหรือจะซ่อน มันเลือกจะให้เราจำหรือปล่อยให้เลือนหายไป โดยเฉพาะความทรงจำที่เจ็บปวด ความรู้สึกผิด ความละอาย ความอับอาย ความสูญเสีย สมองรู้ว่าถ้าเราจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เราจะไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้ ดังนั้นมันจึงลบเพื่อให้เรายังยืนได้อยู่ บางคนลืมชื่อของคนที่ทำร้ายเขา บางคนลืมบทสนทนาที่เปลี่ยนชีวิต บางคนลืมเหตุการณ์ใหญ่ เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ลึกๆแล้ว มันยังอยู่ อยู่ในร่างกาย อยู่ในสัญชาตญาณ อยู่ในท่าทางที่เราหลีกเลี่ยง แม้เราเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น คุณเคยร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุไหม คุณเคยรู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งที่สถานการณ์ไม่มีอะไรผิดปกติไหม นั่นแหละ ร่างกายของคุณยังจำ แม้สมองจะลืมไปแล้ว เพราะความทรงจำไม่ได้อยู่แค่ในสมอง มันฝังอยู่ในระบบประสาท ในกล้ามเนื้อ ในจังหวะการหายใจของเรา แล้วถ้าเรานึกย้อนกลับไป เราอาจพบว่ามีบางช่วงเวลาในชีวิตที่หายไป มันเกิดขึ้นมากในคนที่เคยผ่านเหตุการณ์กระทบจิตใจรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย อุบัติเหตุ การถูกทำร้าย หรือแม้แต่คำพูดที่ฝังใจ สมองจะเลือกปิดไฟในห้องนั้น เหมือนการดับไฟในห้องที่เราไม่อยากเข้าไป เรายังเดินผ่านมันทุกวัน แต่เราไม่เคยเปิดประตูดูอีกเลย บางครั้งเราอาจรู้สึกผิดที่ลืมอะไรบางอย่าง แต่จริงๆ แล้ว มันคือสัญญาณว่าเราเอาตัวรอดได้ในแบบของเรา สมองไม่ได้ทรยศเรา สมองแค่พยายามปกป้องเรา ไม่ให้พังในวันที่เรายังไม่พร้อมจะรับมือ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความทรงจำบางอย่างจะค่อยๆ กลับมา ผ่านฝัน ผ่านกลิ่น ผ่านเสียง หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆ คนเดียว และเมื่อมันกลับมา มันอาจเจ็บปวดอีกครั้ง แต่มันกลับมาพร้อมความพร้อมใหม่ของเรา เพราะสมองรู้ว่า ตอนนี้เราพร้อมจะเผชิญมันแล้ว ถ้าคุณเคยลืมอะไรบางอย่าง ทั้งที่มันเคยสำคัญกับคุณ อย่าโทษตัวเองเลยนะ บางที การลืมคือการรอด บางที การลืมคือความรักจากสมองของคุณเอง บางที การลืมคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้ได้ และวันนี้ คุณยังอยู่ นั่นแหละ คือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ เคยเจออะไรแบบนี้ เม้นมาเล่าให้เราฟังได้นะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะ เผื่อวันไหน สมองคุณอยากพัก แต่ใจคุณยังอยากฟังเรื่องที่เข้าใจคุณอยู่เสมอ